สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับพบกับมิตซูพระราม2นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตในเรื่องตัวเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ครึ่งปีหลัง 2567 ให้ทุกคนได้ทราบนะครับ ขอพูด ภาพรวมนี้ก่อนนะครับว่าตอนนี้ สับในเรื่องลูกค้าที่ติดเครดิตนะครับ ในเรื่องตัวติดคืนรถติดบัตรเครดิตนะครับ ติดคืนรถมอเตอร์ไซค์อะไรก็ตามนะครับ แล้วยังไม่ได้ชำระนะครับ ให้เป็นปัจจุบันไม่สามารถออกรถได้นะครับ คุณจะออกรถได้ต่อเมื่อคุณเคลียร์หนี้บัตรเครดิตแล้วมีใบปิดนะครับเคลียร์หนี้คืนรถแล้วนะครับ เคลียร์หนี้เรื่องคืนรถมอเตอร์ไซค์อะไรแล้วก็ตาม ขอให้มีใบปิดนะครับ และรอหลังจากนี้ 3 ปีถึงจะออกรถได้นะครับผม ส่วนในเรื่องตัวลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัท พนักงานโรงงานข้าราชการนะครับ พ่อค้าที่มีหน้าร้านนะครับ หรือว่าจะขายของออนไลน์ก็ตามนะครับ ภาพประวัติดี รายได้มากกว่าค่างวด 2 เท่านะครับ มีประวัติการผ่อนรถมาก่อนอะไรพวกนี้ หรือว่ามีพวกบัตรเครดิตก็สามารถออกรถได้ตามปกตินะครับ ภาพรวมของแต่ละรุ่นเดี๋ยวจะชี้แจงให้ฟังให้ทราบครับ เริ่มต้นจากตัวในเรื่องตัวมิราจแอททานะครับ ถ้าเป็น พนักงานบริษัทข้าราชการพนักงานโรงงานที่บอกไปนะครับ รวมถึงค้าขายมีหน้าร้านนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 10% ได้นะครับ สมมุติว่าค่างวดอยู่ประมาณหมื่น สมมุติว่าค่างวดอยู่ประมาณ 7,000 ใช่ไหมครับ รายได้คุณต้องมีอยู่ประมาณ 14,000 15,000 ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ารายได้คุณมี 10,000 แล้วมีแฟนรายได้ 10,000 แต่จดทะเบียนด้วยกัน อันนี้สามารถทำการยื่นกู้2คนร่วมกันได้นะครับ โดยใช้ในเรื่องตัวทะเบียนสมรส1ใบนะครับผม ไปในรุ่นที่2นะครับ ก็คือในเรื่องตัว กระบะ4ประตูตัวเตี้ยและแคปเตี้ยนะครับ ภาพรวมตอนนี้นะครับ อย่างที่บอกไปก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเริ่มต้นที่ 10% นะครับถ้าเคยมีในเรื่องประวัติการผ่อนรถมาก่อน เคยผ่อนรถมอเตอร์ไซค์มีบัตรเครดิตนะครับ ใช้ดีใช้ตรง พวกนี้ก็เริ่มต้นที่ 10% ได้นะครับ แต่ถ้าในกรณีบางเคสนะครับ ประวัติใสไม่เคยมีผ่อนอะไรเลยนะครับ อาจจะต้องมีเริ่มต้นที่ 15 นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พิจารณาเป็นเคส by เคสไปนะครับ ยังไงรายละเอียดก็ลองทักมาปรึกษากันได้นะครับ แต่ก็ย้ำนะครับว่าติดบัตรเครดิตคืนรถนะครับ คือรถมอเตอร์ไซค์แล้วยังไม่ได้เคลียร์นะครับ ไม่สามารถออกได้นะครับ เว้นแต่คุณเคลียร์แล้ว แล้วมีใบปิดรอจากนี้อีก3ปีจะออกได้นะครับผม ไปในรุ่นต่อไปก็คือในเรื่องตัวพวกกระบะตัวยกสูงนะครับ ที่เป็น4ประตูก็ตามแคปก็ตามนะครับ สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ 10% ได้ ในกรณีที่ลูกค้าประวัติดี รายได้ชัดเจน รายได้มากกว่าค่างวด2เท่านะครับ สมมุติว่าค่างวด 10,000 รายได้คุณต้องมี 20,000 นะครับ หรือคุณมีรายได้ 15,000 แฟนมีรายได้ 10,000 ก็เอาใบในเรื่องตัวจดทะเบียน หรือว่าในเรื่องตัวหนังสือรับรองบุตรอะไรพวกนี้นะครับ มาใช้ในการยื่นกู้ประกอบร่วมกันได้ครับ ต่อไปนะครับ ก็คือในเรื่องตัวพวก xpander และ pajero นะครับ สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ 5% ได้นะครับ แต่ย้ำนะครับ ต้องเป็นลูกค้าที่ประวัติดีนะครับ รายได้มากกว่าค่างวด2เท่านะครับ ไม่มีติดแบ็คลิสต์ไม่มีคืนรถนะครับ แล้วก็มีในเรื่องตัวผู้กู้ร่วมหรือผู้ค้ำประกันด้วย1รายนะครับ เช่น ในเรื่องตัวค่างวด 14,000 รายได้คุณต้องมีอย่างน้อย 30,000 นะครับแต่ถ้าสมมุติว่ารายได้คุณมีอยู่ 25,000 นะครับและมีแฟนรายได้ 10,000 แต่จดทะเบียนด้วยกันแบบนี้ก็ใช้ด้วยกันได้นะครับทั้ง Pajero และ Xpander นะครับสามารถดาวน์เริ่มต้นที่ 5% ได้นะครับแต่ถ้าอยากได้ในเรื่องตัวค่างวดไม่หนักนะครับผมก็แนะนำให้ดาวน์สัก 15% ขึ้นไปนะครับผมค่างวดมันก็จะเบาหน่อยนะครับดีกว่า มาส่ง 14,000 อะไรประมาณนี้นะครับรายละเอียดเรื่องค่างวดแต่ละรุ่นไงก็ทักมาสอบถามมาคุยกันได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในเรื่องตัวภาพรวมของตัวไฟแนนซ์ตอนนี้ในครึ่งปีหลัง 2567 ครับก็คือสรุปให้เลยว่าลูกค้าที่ติดประวัตินะครับในเรื่องคืนรถติดแบ็คลิสต์ติดคืนรถมอไซค์อะไรก็ตามนะครับหรือเรื่องเงินกู้นะครับปล่อยยึดรถและยังไม่ได้เคลียร์นะครับไม่สามารถออกรถได้นะครับเว้นแต่คุณจะเคลียร์แล้วมีใบปิดรอจากนี้อีก3ปีนะครับถึงจะออกรถได้หรือคุณมีพ่อแม่พี่น้องในครอบครัวนะครับที่รู้จักไว้ใจกันได้อาศัยชื่อเขาออกรถก็สามารถใช้แบบนั้นได้นะครับก็ลองทักเข้ามาคุยในเรื่องตัวรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามกันได้ครับยินดีให้คำแนะนำนะครับส่วนลูกค้าที่ประวัติดีรายได้ชัดเจนนะครับหรือเอกสารบางอย่างไม่ครบไงก็ลองทักเข้ามาคุยกันได้ครับถ้าผมมีทางออกช่วยเดี๋ยวช่วยให้เต็มที่นะครับผม วันนี้ถ้าคลิปนี้ดีมีสาระยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดบางประโยคบางท่อนอะไรถ้าไม่ถูกใจใครก็กราบขออภัยไว้ด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะสื่อในคลิปนี้คือจะบอกว่า ภาพรวมไฟแนนซ์ตอนนี้ต่อไปนี้มันจะเข้มงวดมากขึ้นนะครับฉะนั้นการที่จะออกรถตอนนี้มันจะยากมากขึ้นถ้าจะให้ดีนะครับผมอยากแนะนำว่าให้ลูกค้าภาพรวมทุกรุ่นเลยนะครับพยายามดาวน์ 15% ขึ้นไป 100,000 150,000 200,000 อะไรก็ตามแบบนั้นจะดีกว่านะครับลูกค้าจะได้ผ่อนสบายๆด้วยนะครับเพราะการที่ลูกค้าดาวน์เยอะค่างวดมันก็ลดลงนะครับผ่อนไม่หนักเหมือนตัวพวกโปรโมชั่นตัวเริ่มต้น 29,000 39,000 อะไรก็ตามเว้นแต่ว่าถ้าคุณชอบโปรเริ่มต้นแล้วค่างวดประมาณนี้คุณส่งไหวรายได้คุณชัดเจนคุณบอกคุณโอเคคุณรับได้อันนั้นผมก็จัดให้ได้นะครับตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ วันนี้ก็ลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ